สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Like สาระนะครับรายการดีๆที่นำเสนอเรื่องราวหลากหลายสาระความรู้ควบคู่ความบันเทิงที่หลายหลาก ซึ่งเรารับรองว่าคุณต้องกดไลค์นะครับ
Like นะคะ โหปีใหม่แบบนี้ค่ะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ แน่นอนแล้วว่าวันนี้เนี่ยทุกคนจะมีการพูดดีๆ ให้แก่กัน
มีความสุขกันจริงๆ เมื่อคืนท่านผู้ชมไปเฉลิมฉลองปีใหม่กันที่ไหนครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
ไปเคาน์ดาวน์กันที่ไหนครับ
อ่าได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติที่เราได้แนะนำไปกันหรือเปล่า
อืม อ่า หรือบางท่านอาจจะไม่เที่ยวก็ได้นะครับ อาจจะอยู่กับบ้านอยู่กับคนที่รักอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็ทำบุญสวดมนต์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทำจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสรับปีใหม่กันก็เป็นได้นะฮะ
อ่าถูกต้องเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เริ่มต้นปีค่ะรายการของเราก็ยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะคะ
ครับ
วันนี้เริ่มด้วยสิ่งก่อสร้างค่ะ
ดีไซน์ Like สาระนะครับเราจะมาเดิมประเดิมปีใหม่ปี
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันด้วยเรื่องของสิ่งก่อสร้างน่าทึ่ง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมาในยุคเก่ายุคโบราณ
อืม ไม่คิดก็ไม่ต้องดูเลยก็ได้เนี่ยฮะหรือเปล่าฮะ
ดูนิดหนึ่งค่ะดูนิดหนึ่ง
<laughs>
คือเรียกได้ว่าคนโบราณเนี่ยเขามีแนวคิดที่แบบโอ้โหเจ๋งๆสุดยอดอย่างของไทยของเราแบบเนี้ยพวกบ้านไม้บ้านเรือนไทยบ้านทรงไทยเขาสามารถเอาไม้มาขัดกันโดยที่ไม่ใช้แบบ
ครับ อ่า อืม ไม่ใช้ตะปูนะฮะเป็นภูมิปัญญานะครับของช่างไทยครูช่างไทยนะครับสลาหรือว่าสถาปนิกนั่นเองนะชาวไทยสมัยโบราณนะฮะ
อ๋อ ทำได้ยังไง ใช่แล้ว อืม ถูกต้องเลยค่ะซึ่งของแบบนี้เนี่ยที่ต่างประเทศเขาก็มีกันเหมือนกันเนาะคือคนโบราณอย่างที่บอกว่าอื้อหือแนวคิดอะไรเขาเจ๋งจริงๆถูกต้อง
ครับผม นะ มีเวลาในการคิดค้นอะไรกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวจะเป็นที่ไหนบ้างนั้นนะคะ กลับมาติดตามในช่วงหน้าค่ะ